โอเคครับแลบที่ 2 นี้นะครับ เราจะลองต่ออุปกรณ์ ESP32 ของเราเข้ากับ MQTT Server บ้างนะครับ ตามรูปนี้โดยเราจะต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ใน lab 1เนี่ยเราใช้ Web Client ใช่ไหมครับ ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของนักศึกษาต่อเข้าไปที่ Mosquitto นะต่อไปที่พอร์ต 8081 เพราะว่าเป็น Web Client นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นอุปกรณ์ IoT นะเขาไม่ใช่เว็บแอปพลิเคชันเนาะเขาจะใช้ Socket ธรรมดานะครับ ฉะนั้นเราจะเลือกใช้พอร์ต 1883 นะครับ ซึ่งถ้าดูตามคำอธิบายก็คือ Socket แบบที่ไม่มี encryption ซึ่งก็คือแบบที่basic ที่สุดนั่นเอง โอเค ฉะนั้นเราจะลองต่อดูนะครับ แล้วผลที่ได้สุดท้ายก็คือเวลาเรา publish อะไรนะครับก็ควรที่จะมีข้อความทะลุหากันได้ใช่ไหมเช่น publish จาก Web Client นะครับ ตัว ESP32 ก็ควรที่จะได้รับข้อความนั้น หรือถ้าเรา publish จาก ESP32 Web Client ของเราก็ควรที่จะได้รับข้อความนั้นเช่นเดียวกัน ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดละนะครับว่าจะต่อ MQTT Server อย่างไรนะครับ มันจะมี 2 step ย่อยด้วยกันนะ step แรกก็คือต้องต่อ Wi-Fi Network ให้ได้ก่อนนะเจ้า ESP32 นี่ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ต้องดูรุ่นที่เราใช้นะ ถ้าเป็นรุ่นที่มีเสาอากาศภายในก็ต่อได้เลย ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีเสาอากาศภายในต้องไปเอาเสาอากาศมาแท็บใส่นะครับ มันถึงจะสื่อสารได้ ทีนี้การต่อ Wi-Fi นะถ้าเราดูเนี่ยมันจะมี2 choice ให้เลือกครับ มันมีวิธีง่ายกับวิธีที่ยากในการ setup แต่ยั่งยืนกว่านะ วิธีแรกคือใช้ personal hotspot นะอันล่างนะครับ ถ้าเป็น personal hotspot เนี่ยก็ใช้มือถือเราปล่อย Wi-Fi นะครับ เราก็ตั้ง SSID ตั้ง password ไว้ สามารถที่จะเอาข้อมูลนี้ไปใส่ในโค้ดนะครับ แล้วก็ run ESP32 เพื่อต่อได้เลยนะใน sheet lab นะครับ เรามีโค้ดตัวอย่างให้นะครับ ไปดูเนาะว่าต่อ SSID นะครับกับ password อย่างไรนะก็เอาโค้ดตรงนี้ไปใช้แล้วก็แก้ไขนะครับในส่วนของ SSID กับ Wi-Fi password ฉะนั้นถ้าใช้วิธีนี้นะครับ personal hotspot แก้แค่นี้นะครับ ก็จะสามารถต่อ Wi-Fi ได้เลย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่จะใช้ Wi-Fi เราก็จะต้องมานั่งเปิด Wi-Fi hotspot นะครับ ถ้าอยู่ในมอ มีตัวเลือกที่ 2 นะครับ อันบนก็คือใช้ Wi-Fi ที่ชื่อว่า @jumbo plus IoT ครับ แต่วิธีนี้setup ยุ่งยากยุ่งยากกว่านิดนึง เพราะว่าต้องไปลงทะเบียนอุปกรณ์นะครับ มันก็จะมีคู่มือนะ เข้าไปดูใน sheet lab นะครับ ว่าต้องเข้าไปที่เว็บไหนเพื่อลงทะเบียนอุปกรณ์ของเรานะอุปกรณ์ทุกตัวที่จะต่อ Jumbo Plus IoT เนี่ยต้องลงทะเบียนกับเขา ซึ่งในการลงทะเบียนต้องใช้หมายเลขอันหนึ่งที่เรียกว่า MAC address นะ MAC address เป็น address ที่ฝังอยู่ในตัว ESP32 แต่ละตัวจะมีเลขไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ฉะนั้นอยากใช้ตัวไหนต่อ Jumbo Plus IoT ต้องไปเอาเลข MAC address ของเขาไปลงทะเบียนนะครับในเว็บไซต์นะครับของเจ้า Jumbo Plus IoT เนาะฉะนั้น มันก็ต้องมีคำถามต่ออีกนะครับว่าเอาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่า MAC address นะครับของ ESP32 เราคืออะไรนะก็วิธีการที่ต้องทำก็คือต้องเอาโค้ดนะถ้าไปดูใน Sheet Lab นะครับเขาจะมีลิงก์นะครับไปยังหน้าอีกเว็บหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเขียนโค้ดลงไปบน ESP32 แล้วให้มัน print MAC address ออกมานะครับก็ใช้โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับก็ MAC address นะครับก็จะมีลักษณะเป็นชุดตัวเลขนะครับแบบนี้นะเป็นตัวเลขอย่างนี้ 30 AC AE AC 07 0D 64อย่างเงี้ยเนาะเวลาเอาไปลงทะเบียนในเว็บไซต์นะครับของ Jumbo Plus IoT เนี่ยเขาให้เอาตัว colon ออกให้หมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหญ่ให้เป็นตัวเล็กด้วย โอเค พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนลงทะเบียนเนี่ยเขาจะให้ตั้ง Wi-Fi password ด้วยนะคือชื่อ Wi-Fi เนี่ยมันจะเป็น @jumbo plus iot ในสไลด์นี่ตัว J เป็นตัวเล็กต้องจริงๆเป็นตัวใหญ่นะดูตัวเล็กตัวใหญ่ดีๆนะครับ เวลาใช้ส่วน password เราตั้งเองครับ โอเคฉะนั้นพอลงทะเบียนเสร็จตั้ง password เสร็จ ก็เอา SSID กับ password นะครับมาใส่ในโค้ดของเรา เราก็จะต่อ Wi-Fi ผ่าน Jumbo Plus IoT ได้ครับ โอเค นี่คือแบบที่ 2